เรามาดูในหมวดที่สองนะครับ ในหมวดที่สองเป็นเรื่องของข้อกำหนดในการรับเงินในส่วนที่หนึ่งในเรื่องของการรับเงินนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมทีนี้ ใน หมวดที่สองข้อกำหนดในการรับเงิน ในส่วนที่หนึ่งการรับเงินนะครับ ในเรื่องของการรับเงินในข้อที่หกนะครับบรรดาแบบพิมพ์และเอกสารใดๆที่ใช้ในการรับเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการถอนเงินการเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนแบบบัญชีทะเบียนและรายงานการเงิน ทั้งหมดนี้นะครับให้เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด เว้นแต่จะมีกฎหมายระเบียบข้อบังคับกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ข้อเจ็ด บรรดาเงินที่ท้องถิ่นได้รับเอาไว้เป็นกรรมสิทธิ์ ให้นำส่งเป็นเงินรายได้ทั้งสิ้น ห้ามมิให้กันไว้เป็นเงินฝากหรือเงินนอกงบประมาณเว้นแต่จะมีกฎหมายระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดที่ได้รับเป็นกรรมสิทธิ์จะต้องนำส่งเป็นรายได้นะครับ วรรคที่สองความในวรรคหนึ่งไม่ใช้บังคับ นะไม่ใช้บังคับกรณีใดก็ในกรณีที่มีผู้อุทิศให้แก่ท้องถิ่นเป็นการเฉพาะเจาะจง นะครับอุทิศเป็นการเฉพาะเจาะจงว่าจะให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือกรณีที่ท้องถิ่นจัดหารายได้ขึ้นเป็นครั้งคราวภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่เพื่อใช้จ่ายในกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอ่าตรงนี้ นะครับไม่ต้องนำไปเป็นเงินรายได้ของท้องถิ่นนะครับวรรคที่สาม เงินรายได้ที่ท้องถิ่นจัดหาขึ้นเป็นครั้งคราวหรือเงินที่มีผู้อุทิศให้ตามวรรคสองเนี่ย ถ้าไม่ได้กำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับหรือว่ามีเงินเหลือจ่ายหรือหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายแล้ว นะครับถ้าเป็นแบบนี้ให้นำส่งเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต่อมาในข้อที่แปด การรับเงินนั้นให้รับเป็นเงินสด ส่วนการรับเป็นเช็คดราฟหรือตราสารอย่างอื่นหรือโดยวิธีอื่นใด ให้ปฏิบัติตามวิธีการที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ข้อ เก้า การรับเงินให้ท้องถิ่นออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงินทุกครั้งนะครับ ออกใบเสร็จทุกครั้ง เว้นแต่การรับเงินที่มีเอกสารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระบุจำนวนเงินที่ชำระ อันมีลักษณะเช่นเดียวกับใบเสร็จรับเงิน ซึ่งเอกสารดังกล่าวจะต้องมีการควบคุมจำนวนที่รับจ่ายทำนองเดียวกับใบเสร็จรับเงิน และการรับเงินตามฎีกาเบิกเงินจากหน่วยงานคลัง ตรงนี้ไม่ต้องใช้ใบเสร็จรับเงินก็ได้นะครับ วรรคที่สองให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเนี่ยเล่มเดียวกันกับเงินทุกประเภทนะครับ ให้ใช้ใบเสร็จเล่มเดียวกันรับเงินทุกประเภท เว้นแต่นะครับ เว้นแต่เงินประเภทใดมีการรับชำระเป็นประจำ แล้วก็มีจำนวนมากราย จะแยกใบเสร็จรับเงินเล่มหนึ่งสำหรับการรับเงินประเภทหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับเงินเขาให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มเดียวกันนะครับ แต่ถ้ามีประเภทใดที่รับเป็นประจำเลย และมีจำนวนมากก็แยกเล่มออกมาได้นะครับ วงเล็บวรรคที่สาม การรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ชำระเงินชำระเงินผ่านช่องทางการให้บริการของสถาบันการเงิน และก็ผู้ให้บริการทางการเงินอื่นๆนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่น การชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ตู้ เอ ที เอ็ม โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต คิว อาร์ Code บาร์โค้ด จุดรับบริการชำระเงิน บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิต โดยให้ถือหลักฐานการชำระเงินที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกให้เป็นหลักฐานการรับเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีการชำระเงินเนี่ยเขาให้มีการรับเงินมีออกใบเสร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถใช้หลักฐานที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกให้เนี่ยเป็นหลักฐานการรับเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับ ต่อมานะครับในวรรคต่อมาเนี่ยในกรณีผู้ชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ประสงค์ที่จะขอใบเสร็จรับเงินจากอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็สามารถกระทำได้นะครับ ก็ให้ท้องถิ่นออกใบเสร็จรับเงินหรือใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์หลังจากท้องถิ่นได้รับเงินจากผู้ชำระเงิน หรือผู้ให้บริการอื่นๆเพื่อเป็นหลักฐานให้แก่ผู้ชำระเงินก็ได้นะครับวรรคต่อมา กรณีที่ท้องถิ่นได้รับเงินที่ยังไม่สามารถจะตรวจตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นรายการประเภทใดตรงนี้เนี่ยให้ท้องถิ่นออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงินเมื่อตรวจสอบได้ว่าเป็นรายการใดนะครับเพราะฉะนั้นได้รับชำระเงินมาแล้วยังไม่ทราบว่าเป็นการชำระเงินในเรื่องใดนะครับก็ ให้รอก่อนนะครับตรวจจนตรวจสอบได้แล้วว่าเป็นการรับชำระเงินประเภทใดจึงออกใบเสร็จรับเงิน ให้กับผู้ชำระได้นะครับ วรรคต่อมาสาระสำคัญในใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ก็ให้เป็นไปตาม ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดเอาไว้นะครับ ต่อมาในข้อที่สิบนะครับในเรื่องของการรับเงิน ในเรื่องของการการรับเงินรายรับดังต่อไปนี้ ให้ใช้หลักฐานการโอนเงินหรือการนำฝาก หรือรายการรายงานการจ่ายเงินแทนของกระทรวงการคลังแทนใบเสร็จรับเงินนะครับได้แก่อะไรบ้างวงเล็บหนึ่งก็คือรายได้ที่รัฐจัดสรรหรือเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วงเล็บสองดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารวงเล็บสามเงินที่กระทรวงการคลังได้จ่ายแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนี้เนี่ย นะครับใช้หลักฐานการโอนเงินหรือการนำฝาก หรือรายงานการจ่ายเงินแทนของกระทรวงการคลังแทนใบเสร็จรับเงินได้นั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อสิบเอ็ดให้หัวให้หน่วยงานคลังเนี่ยบันทึกรายการรับเงินในระบบ อี แอล เอ เอส ภายในวันที่ได้รับเงิน หรือได้รับหลักฐานตามข้อสิบนะครับให้บันทึก ภายในวันที่ได้รับเงินโดยแสดงให้ทราบว่าได้รับเงินตามใบเสร็จรับเงิน ฎีกาหรือเอกสารอื่นเล่มใดเลขที่ใด จำนวนเท่าใดหรือตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดนะครับให้ รับเงินภายในวันนั้นนะครับ วรรคต่อมาในกรณีที่มีการรับเงินภายหลังกำหนดเวลาปิดบัญชีสำหรับวันนั้นแล้ว ก็ให้บันทึกการรับเงินในวันนั้นแล้วก็เก็บเงินสดนั้นไว้ในตู้นิรภัย วรรคต่อมาเงินประเภทใด มีใบเสร็จรับเงินวันหนึ่งหนึ่งหลายฉบับนะครับมีหลายฉบับเลยจะรวมกันรับเงินประเภทนั้นตามสำเนาใบเสร็จรับเงินทุกฉบับ มาบันทึกในบัญชีรายการเดียวก็ได้นะครับ โดยแสดงให้ทราบว่าเป็นเงินรับตามใบเสร็จรับเงินเลขที่ใด ถึงเลขที่ใด จำนวนเงินเนี่ยรวมทั้งสิ้นเท่าใดเอาไว้ด้านหลังสำเนาใบเสร็จรับเงินฉบับสุดท้ายนะครับกรณีที่ มีการรับวันหนึ่งเนี่ยมีใบเสร็จหลายฉบับนะครับ ต่อมาข้อสิบสองเมื่อสิ้นเวลารับเงิน ให้เจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่จัดเก็บหรือรับชำระเงินนะครับตรงนี้ให้นำเงินที่ได้รับพร้อมทั้งสำเนาใบเสร็จรับเงินและเอกสารอื่นที่จัดเก็บเอาไว้ในวันนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยส่งต่อเจ้าหน้าที่การเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปฝากธนาคารกรณีที่นำฝากธนาคารไม่ทันก็ให้เก็บรักษาเอาไว้ในตู้นิรภัยนะครับ ต่อมาในข้อ สิบสาม ให้หน่วยงานคลังจัดให้มีการตรวจสอบจำนวนเงินที่เจ้าหน้าที่จัดเก็บและนำส่งเก็บหลักฐานและรายงานการรับเงินที่บันทึกเอาไว้ในระบบ อี แอส หรือ อี แอส เมื่อได้ตรวจสอบว่าถูกต้องครบถ้วนแล้ว นะครับ แล้วก็ให้ผู้ตรวจแสดงยอดรวมเงินรับตามใบเสร็จรับเงิน หรือรายงานซึ่งเป็นหลักฐานการรับชำระเงินจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับในวันนั้นทุกฉบับเอาไว้ ในสำเนาใบเสร็จรับเงินหรือรายงานซึ่งเป็นหลักฐานการรับชำระเงินจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ฉบับสุดท้ายและลงลายมือชื่อกำกับเอาไว้ด้วย นะครับ กรณีที่เป็นการรับเงินตามข้อสิบ นะครับการรับเงินตามข้อสิบ ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับวรรคหนึ่งนี้ด้วยนะครับในข้อสิบก็คือเงินรายรับ นะครับที่ใช้ที่เป็นหลักฐานการโอนเงินการนำฝากหรือรายงานการจ่ายเงินแทนของกระทรวงการคลังแทนใบเสร็จรับเงินนั่นเองนะครับเช่นรายได้ที่ที่รัฐจัดสรรให้หรืออุดหนุนให้กับท้องถิ่นดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร หรือเงินที่กระทรวงการคลังจ่ายแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ให้ทำในกรณีเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็น รายละเอียดใน หมวดที่สองในข้อกำหนด ในการรับเงินส่วนที่หนึ่งในเรื่องของการรับเงิน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ